สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนกัญญนัทเกษตรอินทรีย์นะคะ ดิฉันนางสาวพรพิมลวงพาสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพเขมราฐ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันประกอบอาชีพผู้ผลิตและผู้จัดจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ โดยนำองค์ความรู้ที่ได้จากการจัดทำบัญชี การวางแผนธุรกิจมาประยุกต์ใช้เพื่อให้ทราบถึงผลประกอบการ รวมถึงการต่อยอดธุรกิจให้มีประสิทธิภาพสูงสุด นอกจากนั้นยังได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้และปัจจัยการผลิตจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งปัจจุบันนี้ดิฉันสามารถมีรายได้ดูแลครอบครัวได้อย่างมั่นคง และมีความตั้งใจที่อยากสร้างชุมชนให้เป็นชุมชนเกษตรอินทรีย์ จึงได้จัดตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ คนรุ่นใหม่ บ้านเผาชมพู ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้เกษตรอินทรีย์ และส่งเสริมให้ชุมชน โรงเรียน และประชาชนทั่วไป ได้เรียนรู้หลักการใช้ชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณวิทยาลัยเทคนิคเขมราฐที่ทำให้ดิฉันก้าวเดินมาสู่ความสำเร็จในการประกอบธุรกิจในครั้งนี้ ดิฉันจะพัฒนาและต่อยอดธุรกิจให้ยั่งยืนและขยายสู่ชุมชนค่ะ